สงครามสมรส EP7 EP8 เปิดศึกพยานปากเอก ใครพูดจริง ใครโกหก พร้อมเฉลยสาเหตุของรักร้าว บัวบงกชเปลี่ยนไป เพราะปรเมศทำร้ายใจเธออย่างแสนสาหัส หลังจากปรเมศกับปวีณาขึ้นเบิกความแล้วดูท่าจะเสียเปรียบบัวบงกช กนกพลก็เลยแก้เกมด้วยการให้ผู้ว่ามาเป็นพยานให้ปรเมศ ผู้ว่าพยายามให้การที่เป็นประโยชน์กับปรเมศสุดๆ เขาบอกว่าบัวบงกชเป็นภรรยาที่ไม่เคยนึกถึงใจปรเมศ เธอไม่ค่อยพูดไม่ค่อยเป็นมิตรกับชาวบ้านที่วสันต์บุรีเลย ทำให้ปรเมศเหนื่อยใจและหนักใจอยู่เสมอ ด้านบัวบงกชที่ได้ฟังทั้งสามคนพูดโกหกต่อศาลใส่ร้ายเธอสารพัด ก็ถึงคราวเธอได้ขึ้นเบิกความพูดตามจริงบ้าง โดยบัวบงกชเล่าให้ศาลฟังว่าก่อนแต่งงานเธอทำงานการตลาดที่บริษัทแห่งหนึ่ง ได้เงินเดือน 35,000 ต่อเดือน ขณะที่ปรเมศได้เงินเดือนเพียง 28,000 บัวบงกชเงินเดือนเยอะกว่าปรเมศ แต่เธอก็ยอมลาออกเพื่อมาเลี้ยงลูก เพราะรู้สึกผิดคิดว่าที่ปนดต้องร่างกายไม่แข็งแรงเป็นเพราะเธอ ด้วยปรเมศกับปวีณาเอาแต่โทษว่าบัวบงกชทำงานหนักลูกก็เลยเป็นแบบนี้ ปรเมศสวนกลับว่าในตอนนั้นบัวบงกชเองก็เห็นด้วยกับเขา ซึ่งบัวบงกชเองก็ยอมรับ เพราะตอนที่เธอเห็นลูกอยู่ในตู้อบ ใจคนเป็นแม่ของเธอก็สลาย เธอยอมลาออกยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อดูแลลูกของเธอให้ดีที่สุด ซึ่งช่วงแรกๆที่ลาออกจากงานมาเป็นแม่บ้านเต็มตัว บัวบงกชก็ไม่ได้รู้สึกอะไร เธอดีใจที่ได้เลี้ยงลูกด้วยตัวเอง ได้เห็นพัฒนาการของลูก ได้เห็นลูกเติบโตในทุกๆวัน แต่พอนานๆไป เธอได้เห็นเพื่อนอย่างสลิสา และชนิการก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ได้เลื่อนขั้น มีตำแหน่งใหญ่โต มันก็อดเปรียบเทียบไม่ได้ว่า ถ้าเธอไม่ลาออก เธอก็คงจะมีชีวิตแบบนั้น ไม่ใช่ชีวิตที่วันๆก็อยู่แต่บ้าน ไม่ได้ออกไปไหน ไม่มีรายได้แบบนี้ บัวบงกชเริ่มคิดว่าตัวเองไร้ค่า เป็นภาระสามี สลิสาที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่อยากให้บัวบงกชคิดมาก จึงแนะนำให้บัวบงกชไปสมัครงานใหม่ บัวบงกชลังเล เพราะปรเมศไม่เห็นด้วย แต่สุดท้ายสลิสาก็เกลี้ยกล่อมจนบัวบงกชยอมไปสมัครงานอีกครั้ง และด้วยความสามารถของบัวบงกชก็ทำให้เธอได้ตำแหน่งงานมาในที่สุด บัวบงกชดีใจมาก เธอรีบกลับมาบ้านเพื่อจะมาบอกปรเมศ แต่ปรเมศกลับบอกกับเธอว่าปรเมศกำลังจะได้ไปเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่วสันต์บุรี และจะพาบัวบงกชกับปนดย้ายไปอยู่ด้วยกันที่นั่น บัวบงกชมีอาการสลดลง เธอบอกปรเมศว่าเธอเพิ่งได้งานทำที่กรุงเทพ บัวบงกชอยากทำงาน อยากอยู่ที่นี่เหมือนเดิม นั่นยิ่งทำให้ปรเมศไม่พอใจ เพราะตอนนี้บัวบงกชกำลังขัดขวางเส้นทางก้าวหน้าในอาชีพการงานของเขาอยู่ ปรเมศกดดันให้บัวบงกชต้องเลือกระหว่างงานกับครอบครัว ซึ่งแน่นอนว่าบัวบงกชตัดสินใจเลือกครอบครัว และทิ้งความฝันที่จะกลับไปทำงานอีกครั้งของเธอไป และจากนั้นความสัมพันธ์ของเธอกับปรเมศก็เริ่มไม่เหมือนเดิม เพราะเหตุการณ์นี้มันทำให้บัวบงกชรู้สึกผิดหวังที่ปรเมศไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยนึกถึงความรู้สึกของเธอบ้างเลย บัวบงกชเริ่มคุยกับปรเมศน้อยลง ไม่อยากจะมีอะไรกับเขาอีกเลย ด้านภาวินก็ยื่นเอกสารประกอบคดีว่าผลตรวจร่างกายของบัวบงกชไม่ได้มีความผิดปกติที่ทำให้มีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ แต่การที่บัวบงกชเมินเฉยต่อสามีเป็นเพราะมีเรื่องกระทบต่อจิตใจ จึงไม่เข้าข่ายที่ปรเมศจะยื่นฟ้องหย่าได้ ปรเมศอึ้งไป ขณะที่กนกพลกำลังคิดแก้เกมให้ลูกความอย่างปรเมศอยู่ กนกพลพยายามถามจี้ว่าเพราะอะไรบัวบงกชถึงได้ย้ายกลับมาอยู่กรุงเทพ ทิ้งให้ปรเมศอยู่คนเดียวที่วสันต์บุรี บัวบงกชยังไม่ยอมบอกสาเหตุที่แท้จริง เธอเพียงบอกว่าเพราะต้องพาปนดไปหาหมอที่โรงพยาบาลกรุงเทพบ่อยๆ กนกพลจึงสวนกลับว่าที่วสันต์บุรีก็มีหมอเด็กเช่นเดียวกัน แบบนี้ก็เท่ากับว่าบัวบงกชเป็นคนที่เลือกจะไปอยู่กรุงเทพ บัวบงกชจนมุมจึงได้แต่ตอบรับ กนกพลที่เห็นว่าบัวบงกชพลาดท่าแล้ว เขาก็ถามจี้เธออีกว่าบัวบงกชไม่เคยไปหาปรเมศเลย มีแต่ปรเมศที่มาหาบัวบงกชที่กรุงเทพ แต่การมาหาก็เป็นแค่การมาหาลูกชายเท่านั้น กนกพลจึงสรุปว่าการกระทำของบัวบงกชถือว่าเข้าข่ายที่ปรเมศจะฟ้องหย่าได้ ภาวินลุกขึ้นค้านกนกพล ทั้งคู่โต้เถียงกันไปมา ถามถึงสาเหตุแท้จริงที่ทำให้บัวบงกชแยกทางกับปรเมศและกลับมาอยู่กรุงเทพ จนในที่สุดบัวบงกชก็ยอมพูดออกมาว่า เธอไม่ชอบวสันต์บุรี เพราะที่นั่นเป็นความทรงจำที่แย่สำหรับเธอ ย้อนไปเมื่อ2 ปีก่อนหลังจากที่บัวบงกชตัดสินใจย้ายไปอยู่กับปรเมศที่วสันต์บุรี ช่วงแรกๆบัวบงกชก็มีความสุขดี แต่หลังๆปรเมศก็มีงานมากขึ้น เขาต้องไปช่วยเหลือชาวบ้านเพื่อทำคะแนนสานสัมพันธ์กันไว้ และบัวบงกชก็ต้องติดตามเขาไปในฐานะภรรยา แต่เธอกลับถูกละลาบละล้วงเรื่องราวส่วนตัวจนทำให้รู้สึกอึดอัด แถมบัวบงกชก็รู้ดีว่าทุกคนเข้าหาเธอก็เพราะผลประโยชน์ทั้งนั้น บัวบงกชก็เลยพยายามปลีกตัวออกมา ซึ่งนั่นทำให้ปรเมศไม่พอใจ เพราะชาวบ้านซุบซิบนินทาว่าภรรยาของเขาหยิ่ง ซึ่งมันกระทบต่อหน้าที่การงานของเขา ต่อมาบัวบงกชบังเอิญเจอภรรยาท่านผู้ว่า ภรรยาผู้ว่าเล่าให้ฟังว่าเธออยู่เชียงใหม่กับลูก เธอบอกว่าอยู่ห่างๆสามีจะดีกว่า คนเราไม่ต้องรู้เรื่องอะไรเยอะ จะได้ไม่ทะเลาะกัน การปิดตาข้างหนึ่งจะทำให้เรามีความสุขมากกว่า ซึ่งบัวบงกชก็ไม่เข้าใจว่าภรรยาท่านผู้ว่าจะสื่ออะไร แต่หลังจากนั้นไม่นานบัวบงกชก็เข้าใจ เพราะผู้ว่าที่ใครๆก็เห็นว่าน่านับถือ ทำงานจริงจัง แต่พอเลิกงานแล้วเขากลับเอาแต่ชวนลูกน้องสังสรรค์เที่ยวผู้หญิง ที่สำคัญยังมีบ้านเล็กบ้านน้อยเป็นเลขาของตัวเองอีก ซึ่งบัวบงกชไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ ขณะที่ปรเมศกลับเห็นดีเห็นงามในสิ่งที่ผู้ว่าทำ และพานไม่พอใจบัวบงกชที่ไม่ทำตัวไหลตามน้ำไป นอกจากนี้บัวบงกชยังบอกว่าที่เธอแยกกับปรเมศเป็นเพราะเชื่อใจเขา แต่บัวบงกชก็มารู้ทีหลังว่าตัวเองคิดผิด กนกพลพยายามสรุปประเด็นด้วยการถามบัวบงกชว่าบัวบงกชคิดว่าเพศสัมพันธ์สำคัญสำหรับชีวิตคู่ไหม บัวบงกชก็ตอบแบบไม่คิดเลยว่าสำคัญ แต่ก็มีอย่างอื่นที่สำคัญกว่า คือความรักและความซื่อสัตย์ที่สามีและภรรยามีให้กัน กนกพลเห็นว่าสบโอกาสจึงกล่าวต่อบัวบงกชว่าบัวบงกชได้บอกปรเมศหรือเปล่าว่าต้องการให้ปรเมศรักและซื่อสัตย์กับเธอคนเดียว แม้ว่าจะไม่มีความสัมพันธ์ทางกายกันเลย ถ้าปรเมศรู้ตั้งแต่แรกเขาก็คงไม่แต่งงานกับบัวบงกช บัวบงกชที่ได้ยินแบบนั้นก็อดรู้สึกเสียใจไม่ได้ หลังกลับจากศาลบัวบงกชก็เก็บตัวเงียบไม่คุยกับใคร สลิสาเป็นห่วงเพื่อน ภาวินจึงอาสาอยู่เป็นเพื่อนบัวบงกชเอง บัวบงกชชวนภาวินดื่มไวน์ด้วยกัน เพื่อให้เธอลืมความทุกข์ทั้งหมด บัวบงกชตัดพ้อว่าการเป็นเมียที่ดี เป็นแม่ที่ดีนี่มันยากเหลือเกิน บัวบงกชพรั่งพรูความรู้สึกต่อหน้าภาวิน ว่าเธอทำอะไรผิด มันถึงร้ายแรงถึงขั้นต้องโดนฟ้องหย่า โดนประจานในศาล ภาวินพยายามปลอบบัวบงกชอย่างอ่อนโยน บัวบงกชเอนซบไหล่เขา ตอนนี้บัวบงกชรู้สึกว่าภาวินไม่ใช่แค่ทนายความ แต่เขาคือคนพิเศษ บัวบงกชจูบภาวิน ภาวินก็จูบตอบ ก่อนทั้งคู่จะได้สติ และภาวินบอกบัวบงกชว่า ที่บัวบงกชเป็นมันก็ดีมากแล้ว วินาทีนั้นบัวบงกชกับภาวินก็รับรู้ใจกันและกัน และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ได้เริ่มต้นขึ้น วันพิจารณาคดีมาถึง ปรเมศเห็นภาวินกุมมือบัวบงกช เขาก็รู้ทันทีว่าภาวินคิดเกินเลยกับอดีตภรรยาของเขาแน่นอน ปรเมศรู้สึกไม่พอใจที่เห็นแบบนั้น เขาไม่อยากให้บัวบงกชมีคนอื่นนอกจากเขา ด้านภาวินกับบัวบงกชทั้งคู่ให้เพื่อนบ้านมาเป็นพยานยืนยันความสัมพันธ์ของบัวบงกชกับปรเมศในช่วง1 ปีที่ผ่านมา ว่ายังอยู่ด้วยกันตามปกติ ไม่ได้ละทิ้งร้างกันเกิน1 ปี กนกพลโต้กลับเพื่อนบ้านว่าเป็นแค่เพื่อนบ้านไม่มีทางรับรู้เรื่องราวส่วนตัวของปรเมศกับบัวบงกช เพื่อนบ้านบัวบงกชก็ได้แต่ยอมรับ ภาวินเห็นแบบนั้นก็ช่วยบัวบงกชโดยการเบิกพยานเพิ่ม ซึ่งพยานคนนั้นก็คือสลิสานั่นเอง สลิสาเล่าให้ฟังว่าเธอกับบัวบงกชเป็นเพื่อนกันมากว่า 20 ปี ทั้งคู่คุยกันได้ทุกเรื่อง ไม่มีความลับอะไรต่อกัน และช่วงหลังๆบัวบงกชได้มาปรึกษาเธอเรื่องชีวิตคู่ เพราะบัวบงกชไม่มีความสุขที่อยู่กับปรเมศเหมือนแต่ก่อน ย้อนไปเมื่อ 3 ปีก่อน สลิสาเล่าว่าเธอบังเอิญไปเจอกับปรเมศที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เขาไปสัมมนาที่นั่น ซึ่งก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่เธอดันได้ยินปรเมศคุยกับท่านผู้ว่าเรื่องนอกกายมีผู้หญิงคนอื่น สลิสาที่ได้ยินแบบนั้นก็ตัดสินใจโทรหาบัวบงกชเพื่อบอกเรื่องนี้ พอบัวบงกชรู้เรื่องเธอก็รีบมาที่โรงแรมที่ปรเมศพักทันที และบัวบงกชก็เจอกับเรื่องที่ทำให้เธอมองปรเมศเหมือนเดิมไม่ได้อีก เพราะบัวบงกชเห็นเด็กสาวคนหนึ่งเดินนับเงินออกมาจากห้องของสามีเธอ บัวบงกชเห็นภาพนั้นก็ใจสลาย แต่เธอก็เลือกที่จะนิ่งไม่โวยวายอะไร และกลับบ้านไปอย่างเงียบๆ โดยที่ปรเมศไม่รู้ด้วยซ้ำว่าบัวบงกชมาที่นี่ หลังจากนั้นไม่กี่วันบัวบงกชก็ย้ายกลับไปอยู่ที่กรุงเทพ แต่บัวบงกชก็ไม่เคยคิดจะเลิกกับปรเมศเลย กนกพลโต้กลับเพื่อช่วยปรเมศ โดยเขาถามหาหลักฐานที่บ่งชี้ชัดเจนว่าปรเมศนอกใจบัวบงกชในคืนนั้นจริงๆ สลิสาบอกว่าไม่มี เธอไม่ได้ถ่ายรูปไว้ แต่โชคดีที่บัวบงกชเคยอัดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ โดยคลิปนี้บอกเล่าความรู้สึกของบัวบงกชอย่างดีว่าเธอรู้สึกอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บัวบงกชพยายามหลอกตัวเองว่าปรเมศไม่ได้นอกใจเธอ เขาก็แค่ไปซื้อกิน ผู้หญิงหลายคนก็รับได้ และเธอเองก็ควรที่จะรับได้ แต่สุดท้ายบัวบงกชก็รับไม่ได้ เธอรังเกียจทุกสัมผัสจากเขาจนไม่ยอมมีอะไรกับเขาอีกเลย ปรเมศที่ได้ยินทุกอย่างจากปากบัวบงกชก็ทำให้เขานิ่งและหันมามองบัวบงกช สิ่งที่เขาได้ยินวันนี้ช่วยตอบคำถามมากมายที่เขาเคยสงสัย เขาได้แต่โทษตัวเองในใจว่าทำไมเขาไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน ทำไมต้องมารู้ในวันที่กำลังจะหย่าขาดกันด้วย ด้านภาวินสรุปต่อหน้าศาลว่าจากทุกอย่างที่เห็น ก็จะเห็นได้ว่าบัวบงกชไม่เคยคิดจะละทิ้งปรเมศเลย พร้อมกันนี้เขายังบอกอีกว่าถึงบัวบงกชอาจไม่ใช่ภรรยาที่สมบูรณ์แบบที่สุด แต่ตลอดระยะเวลา 15 ปีที่ผ่านมา บัวบงกชได้ทุ่มเทและพยายามรักษาครอบครัวของเธอไว้ให้ดีที่สุด ขณะที่ปรเมศไม่เคยย้อนมองการกระทำของตัวเองเลยว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้บัวบงกชเปลี่ยนไป มิหนำซ้ำปรเมศยังนอกใจบัวบงกชครั้งแล้วครั้งเล่า ก่อนภาวินจะหันไปหาผู้พิพากษาเพื่อพูดประโยคสุดท้ายว่า บัวบงกชสู้คดีในวันนี้ไม่ใช่เพื่อได้รับความรักจากสามี แต่เพื่อให้ได้รับความยุติธรรมในฐานะภรรยาที่จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย มาร่วมลุ้นเอาใจช่วยบัวบงกชและภาวิน ทวงคืนความยุติธรรมกันต่อได้ในละครสงครามสมรส วันจันทร์อังคารนี้เวลา 20:30 น.ทางช่องวัน31ค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดเม้นต์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ